สวัสดีค่ะ จากศูนย์ความงาม ไอริสควีนเนเจอร์ นะคะ ในวิดีโอคลิปนี้นะคะ หลายๆคนคงเคยเข้าใจเคยได้ยินว่าฝ้ากระมันคืออะไร ฝ้ากระมันคือประเภทเดียวกันหรือเปล่า มันมีความแตกต่างกันไหม แล้วฝ้ากระมีวิธีการดูแลยังไง แล้วมันใช่อันเดียวกันไหม ศูนย์ความงาม ไอริสควีนเนเจอร์ นะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ถ้าอยากรู้ไปฟังกันนะคะว่าฝ้ากระคือตัวเดียวกันไหม ฝ้ากระมีวิธีการรักษาดูแลยังไง ด้วยสมุนไพรของ ไอริสควีนเนเจอร์ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ฝ้ากระรักษายังไง ฝ้ากระ คือผลของการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติ ที่ถูกสร้างโดยเซลล์เมลาโนไซต์ ซึ่งปัจจัยที่ไปกระตุ้นเซลล์เมลาโนไซต์ทำงานผิดปกติก็คือฮอร์โมนและรังสี ยู วี โดยข้อแตกต่างนะคะ ฝ้าจะมีลักษณะเป็นปื้นๆสีน้ำตาลอ่อนถึงเข้ม กระจะมีลักษณะจุดๆสีน้ำตาลอ่อนถึงเข้ม แต่ก็น่าแปลกตรงที่ว่าปัจจัยที่ไปกระตุ้นทั้งฝ้าและกระคือฮอร์โมนและรังสี ยู วี เหมือนกัน แต่ทำไมกระถึงแสดงออกมาเป็นจุดๆ ไม่เป็นปื้นๆ เหมือนกับฝ้า อันนี้นะคะ ทีมงาน ไอริสควีนเนเจอร์ เราลองพาสาวๆ มาตั้งข้อสังเกต สาวๆ น่าจะเคยเห็นเป็นกระตั้งแต่ยังเล็ก ซึ่งเกิดจากรังสี ยู วี เป็นตัวกระตุ้น ก็อาจจะเป็นไปได้ส่วนหนึ่ง แต่ทำไมถึงไม่แสดงออกมาเป็นปื้นๆ ทั้งที่บริเวณนั้นก็ถูกแสงรังสี ยู วี กระตุ้นเหมือนกัน ก็อาจจะเป็นได้ว่าเซลล์ที่ทำหน้าที่สร้างเม็ดสีหรือเซลล์เมลาโนไซต์เนี่ยมีความผิดปกติตั้งแต่คนคนนั้นเกิด หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเกิดจากพันธุกรรม ทำให้เซลล์เมลาโนไซต์เฉพาะจุดนั้นๆ sensitive ต่อปัจจัยที่ไปกระตุ้นเป็นอย่างมาก ที่ทำให้เวลาโดนแดดหรือฮอร์โมนกระตุ้นนิดๆหน่อยๆ ก็แสดงเม็ดสีที่ผิดปกติออกมาแล้ว สรุปนะคะ ฝ้ากระเกิดจากกระบวนการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติ โดยนะคะของเซลล์เมลาโนไซต์จะมีรังสี ยู วี และฮอร์โมนเป็นตัวกระตุ้น แต่จะแตกต่างกันที่ลักษณะ ฝ้าอาจจะเป็นปื้นๆ กระจะเป็นจุดๆ และกระจะมีเรื่องพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ตรงที่พันธุกรรมจะทำให้เซลล์เมลาโนไซต์เฉพาะจุดนั้นมีความอ่อนไหวต่อปัจจัยที่ไปกระตุ้นมากกว่าเซลล์เมลาโนไซต์เซลล์อื่นๆ ส่วนวิธีการป้องกันและดูแลใช้วิธีการเดียวกันเลยค่ะ หนึ่ง เลี่ยงแดดใส่หมวกกางร่ม สอง ทาครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ อย่างน้อย ห้าสิบ และ พี เอ สองบวกปริมาณเหรียญห้าถึงเหรียญสิบนะคะ สาม ใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม whitening ที่มีสารออกฤทธิ์ลดการสร้างและขนส่งเม็ดสีอย่างวิกซีของ ไอริสควีนเนเจอร์ สี่ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติช่วยเร่งการผลัดเซลล์ผิว เพื่อเร่งเอาเม็ดสีที่ผิดปกติที่อยู่บริเวณชั้นหนังกำพร้า ให้หลุดออกพร้อมกับเซลล์ขี้ไคลอย่างเช่นในกลุ่มผลัดเซลล์ของไอริส ห้า ถ้ารู้สึกว่าปัญหาที่เป็นอยู่เกินกำลัง แนะนำให้เข้ามาใช้นวัตกรรมนะคะ ในการบำบัดผิวรักษาฝ้าที่ศูนย์ความงามไอริสควีนเนเจอร์ใกล้บ้านคุณ หากดูแลแล้วนะคะ ฝ้ากระดีขึ้น ข้อหนึ่งถึงข้อสี่ ก็ต้องดูแลต่อเนื่องนะคะ เพราะเป็นวิธีป้องกันและลดการเกิดของการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติ ใครที่มีปัญหาฝ้ากระทำยังไงก็ไม่หาย ลองเอาวิธีที่แอดมินนะคะ แนะนำเรื่องเห็นผลเห็นผลแน่นอนค่ะ แต่อาจจะใช้เวลานะคะ อย่าใจร้อน
เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าฝ้ากระมันเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร ฝ้ากระมีวิธีการปกป้องผิวดูแลรักษาแบบไหน ด้วยสมุนไพรของ ไอริสควีนเนเจอร์ นะคะ ตอบโจทย์ตั้งแต่การปกป้องผิวจากแสงแดดรังสี ยู วี ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของบำรุงนะคะ whitening ก็ยังมีนะคะ และยังมีนวัตกรรมในการบำบัดผิวนะคะ ซึ่งเสริมสร้างให้ปัญหาฝ้ากระนะคะ จางลง และก็กลับมาทำให้เรามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น ถ้าเกิดว่าสนใจอยากรักษาบำบัดผิวฝ้ากระจุดด่างดำ สามารถเข้ามาดูแลผิวได้ที่ศูนย์ความงาม ไอริสควีนเนเจอร์ สาขาใกล้บ้านคุณทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ